ครับสวัสดีครับวันนี้เข้ามาอีกแล้วนะครับเสร็จแล้ว เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับสีแดงนะครับผมมาเลยทำให้ใหม่หมดทั้งคันแล้วสีพ่นใหม่ลักเกอร์ ทู เค อย่างดีนะครับแล้วก็ยางใหม่ทั้งสองเส้นเลยนะ ยางเบิกใหม่เฉายางทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผมไฟเลี้ยวทำให้ใหม่หมดแล้วอ้าวฝนตกซ้ำบานี่เห็นไหมสีสวยนะสีสวยนะดูนะกระจกเบิกใหม่ปลอกแฮนด์เบิกใหม่นะครับไฟลงไฟเลี้ยวเบิกใหม่เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะ เอาโว้ยลืมกดสวิตช์เห็นไหมพี่ตื้มเลย เงียบๆนะครับเครื่องนิ่มๆเงียบๆเลย ไม่มีเสียงข้อไม่มีเสียงวาล์วเลยนะครับ ลูกไม่ตกข้างนี่ นี่ป้ายมันดังเฉย มันดังกับป้ายมันเฉยๆนะครับไม่มีควันไม่มีไอนะครับ มา แจ๋วเลยนะสวยนะ สีทำให้ใหม่แล้วนะครับเครื่องเงียบนะครับปกติไม่มีอะไรเครื่องไม่ได้ทำปกติเปลี่ยนผ้าเบรกให้แล้วหน้าหลังเปลี่ยนเปลี่ยนผ้าเบรกให้แล้วหน้าหลังเปลี่ยนยางใหม่หน้าหลังเปลี่ยนกระจกใหม่เปลี่ยนไฟเลี้ยวใหม่ทำสีใหม่นะครับรถเก็บเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วเก็บงานให้แล้วพร้อมใช้งานได้เลยครับผม ราคาอยู่ที่ สองหมื่น บาทถ้วนนะครับเข้ามาหน่อยมารถมารถมา ราคาอยู่ที่ สองหมื่น บาทถ้วนดาวได้ดาว สองพันเก้าร้อย ผ่อนเดือนละพันเอ็ดกว่าๆนะครับก็เอ่อเอกสารในการจัดไฟแนนซ์มีอะไรบ้างก็มีสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนตัวจริง แล้วก็ statement book bank book bank แค่นั้นแหละนะแล้วก็เดี๋ยวทักมานะครับขอลูกค้าที่เป็นคนสกลนครก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะจัดไฟแนนซ์ของเงินติดล้อให้นะครับไม่ยาก โคตรถูกเลยผ่อนสิบแปดงวดงวดละพันเอ็ดเองนะสิบแปดงวดงวดละพันเอ็ดดาวสองพันเก้าถูกมากนะครับแล้วก็ได้รถที่สภาพดีไปใช้งานได้แล้วไฟออกทุกจุดนะ เห็นไหมไฟเลี้ยวออกนะ ไฟนี่ออกนะ อ่าไฟสูงไฟต่ำอยู่ไหนอ่ะนี่ นี่นี่ ออกปกตินะครับไปบงไปเบรกเบรกดีหมดแล้วเช็คให้หมดแล้วนะครับผมก็ ใครสนใจอยากจะได้รถไปใช้งานอยากจะให้อยากซื้อรถไปให้ลูกไปโรงเรียนซื้อรถให้ลูกให้หลานก็ซื้อสดได้สด สองหมื่น บาทแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าจัดไฟแนนซ์ก็ดาว สองพันเก้าร้อย แล้วก็ผ่อนงวดละพันเอ็ดสิบแปดงวดแค่นั้นเองสนใจรีบทักมาคันดำเมื่อกี้ไปแล้วนะคันนี้เพิ่งเสร็จใหม่ๆรอเจ้าของอยู่นะครับผมใครชอบเข้ามาได้เลยนะฮะเครื่องเงียบๆอ๋อซื้อเบาะให้ใหม่ด้วยเบาะเปลี่ยนใหม่แล้วนะ ได้แจ๋วๆได้รถดีๆใช้งานได้ทันทีเลยนะครับแค่ยางเบาะยางเบาะสีเสือก็หมดไปหลายพันมากแล้วนะครับสภาพแบบนี้นะครับคุ้มเลยนะครับผมไม่ต้องไปเสี่ยงซื้อคันละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้าในใน marketplace พวกนั้นนะเราทำให้ผมให้จบหมดแล้วรถ พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับผมอ่ะใครสนใจก็ทักมาแล้วกันนะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ แบบนี้ อย่าลืมย้ำอีกทีหนึ่งสด สองหมื่น แต่ถ้าเกิดว่าจะจัดไฟแนนซ์ดาวน์ สองพันเก้าร้อย แล้วก็ผ่อนงวดละพันเอ็ด สิบแปด งวดแค่นั้น สนใจรีบทักเลย ไปแล้ว